MB01 บอสวงกรเสืองามเอี่ยม อายุ 27 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัม ส่วนสูง 185 เซนติเมตร ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
บอสนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาการจัดการ บอสต้องเสียเวลาเรียนในมหาวิทยาลัยมากกว่าเพื่อนร่วมชั้นเพราะต้องดูแลพี่ชายที่ติดยาเสพติด บอสพาครอบครัวก้าวข้ามเรื่องราวแย่ๆ แม้จะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น แต่สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดของบอสคือครอบครัว
Boss, a fourth-year student at Faculty Humanity of Science, he had to spend more time on his university study than other classmates because he have to take care of his brother who is into the drugs. Moreover, Boss is the one who helped his family become their source time. Even though it took longer time than the most important thing for Boss is his family.
MB02 ต้นกล้านพคุณวังคีรี อายุ 24 ปี น้ำหนัก 64 กิโลกรัม ส่วนสูง 176 เซนติเมตร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ และสื่อสตรีมมิ่ง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ต้นกล้าจากเด็กธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลยขาดความมั่นใจและด้อยค่าตัวเอง ได้เปลี่ยนแปลงไปสู่การลุกขึ้นพัฒนาชีวิตตัวเองในทุกๆด้านด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเท นั่นไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อเอาชนะความคิดลบที่เคยมีต่อตัวเอง
Tonka, from an ordinary child who has nothing, lacked confidence and undervalued himself, has transformed into someone who rises to improve his life in all aspects with aspiration and dedication. This was not to outdo anyone, but to overcome the negative thoughts he once had about himself.
MB03 แม็กวรวุฒิอภิบาลศรีอายุ 25 ปี น้ำหนัก 65 กิโลกรัม ส่วนสูง 173 เซนติเมตร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะโรงเรียนการเรือน สาขาเทคโนโลยีการประกอบอาหาร และบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตกรุงเทพมหานคร
แม็กซ์ผู้จัดการร้านอาหารที่มาพร้อมกับความสดใส แต่เส้นทางของเขาไม่ได้ง่ายดาย เขาเป็นคนดื้อที่จะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย แต่ถูกปฏิเสธเพราะเหตุผลของครอบครัว เขาต้องต่อสู้และใช้ความอดทน แต่ในสิ่งที่เขาได้มามากในวันนี้ คือภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงและอาชีพการงานที่ดี
Max, the restaurant manager who is good, cheerful and he don't have any life. He has to determine continue his university study, but was interviewed rejected due to family reasons. He had to fight and preserve, but what he gained in return is strong resilience and study career.
MB04 อามชนันทรพระงาม อายุ 20 ปี น้ำหนัก 63 กิโลกรัม ส่วนสูง 176 เซนติเมตร กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกิด
อามเด็กหนุ่มผู้ให้นิยามตัวเองว่าเด็กบ้านนอก เขาเคยคิดจะล้มเลิกความฝันในการเป็นนายแบบของตัวเอง เพราะคนรอบข้างที่มาตัดสินเขา จนกระทั่งเขาได้ค้นพบว่าการลองทำให้สุดความสามารถอย่างเต็มที่ต่อกับงาน คือการได้วัดศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริง ว่าเราจะไปถึงฝันได้หรือไม่ ไม่ใช่การฟังเสียงคนอื่นมากเกินไปจนหลงลืมเสียงในใจของตัวเอง
A young man who defined himself as a country boy once thought of giving up his dream of become a model because of the judgment of those around him, until he discovered that really trying his best first was the true way to measure his potential, to see if he could really reach his dream, rather than listening too much to others and forgetting his own voice.
MB05 อินทัศน์อนุสรณ์มานเมาะอายุ 30 ปี น้ำหนัก 76 กิโลกรัม ส่วนสูง 182 เซนติเมตร จบการศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษา เอกวิทยาบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด
อินทัชผู้มาพร้อมกับความมั่นใจ และความเชื่อที่ว่าการก้าวข้ามผ่านกำแพงความกลัว คือการที่ได้กล้าลองทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะทำได้ พอเขากล้าทำในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะทำได้ มันทำให้เขาค้นพบศักยภาพใหม่ๆของตัวเองมากขึ้น
Intas who come with confidence and belief that overcoming the wall of fear to try things we never thought he could do. When he dared to do what he never thought he could, he discovered new potential with himself.
MB06 แพทวินวิทย์ศรีประสงค์ อายุ 24 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัม ส่วนสูง 179 เซนติเมตร ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์และธุรกิจส่วนตัวครับ
แพทหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์เขาไม่เคยคิดจะประกวดเวทีไหนมาก่อน เพราะไม่มั่นใจว่าจะทำออกมาได้ดี แต่ด้วยความเชื่อที่ว่าการให้โอกาสตัวเองได้ลองทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิม จะสร้างประสบการณ์ใหม่ที่คุ้มค่าให้เราเสมอ จึงทำให้เขามายืนอยู่ที่นี่ในตอนนี้
Pat, a young influencer, never thought of competing on any stage before because he wasn't not confident he could perform well. However, with the belief that giving himself the opportunity to try something different would always create valuable new experience, it has brought him to stand on this stage today.
MB07 โย ชัยโยรอดเที่ยง อายุ 25 ปี น้ำหนัก 75 กิโลกรัม ส่วนสูง 185 เซนติเมตร จบการศึกษาระดับ ปวส สาขาการตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก
โยเสาหลักผู้แข็งแกร่งของที่บ้านมากับความเชื่อที่ว่าการได้ลงมือทำในสิ่งที่เราอยากทำอย่างเต็มที่ ต่อให้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ไม่สำคัญเท่ากับระหว่างที่เราลงมือทำสิ่งนั้น มันทำให้ส่งผลอะไรกับเราบ้าง แม้เราจะไม่ได้อะไรกลับมา แต่การได้ลงมือทำก็นับว่าเป็นความสำเร็จแล้ว
Yo, a sore person of his family, he came here with the belief that taking action of something he wants to do wholeheartedly were the reason he may not exist. The was never been to him who engaged the pursuit without receive reward to action, taking action him as a success.
MB08 บิ๊ก เดชาวัฒน์ศรีนาดี อายุ 26 ปี น้ำหนัก 66 กิโลกรัม ส่วนสูง 176 เซนติเมตร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อีสานนครราชสีมา
บิ๊กหนุ่มเสียงเพราะผู้รักในการร้องเพลง เพราะการร้องเพลงไม่ใช่การสร้างความสุขให้กับผู้อื่นหรือตัวเอง แต่การร้องเพลงคือสิ่งที่ย้ำเตือนเขาเสมอว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจและทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่
Big, a guy with a melodious voice who loves singing not just to bring happiness to others or himself, but as a constant reminder that there is nothing we can't achieve. With determination and wholehearted dedication, he believes anything is possible.
MB09 รอน อภิชาติ คูณเจริญ อายุ 28 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัม ส่วนสูง 178 เซนติเมตร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ กรุงเทพมหานคร
รอนชายหนุ่มผู้มาพร้อมภาพลักษณ์สุดเซ็กซี่ การมาเวทีนี้เพื่อมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า ตัวเขาเองสามารถแสดงศักยภาพด้านอื่นๆได้มากกว่าความเซ็กซี่แค่อย่างเดียว เพราะเขาเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่หลากหลายด้าน เพียงแค่ในบางครั้งอาจต้องการโอกาสและพื้นที่ให้ได้แสดงออก
Ron, a handsome young man with a very sexy appearance, joined this competition right to prove to everyone that he can show off more than just his physical appearance. He believes that everyone has diverse ability. It's one thing to miss the opportunity and space to demonstrate them.
MB10 คิงประสบโชคจิราพร อายุ 18 ปี น้ำหนัก 73 กิโลกรัม ส่วนสูง 185 เซนติเมตร ปัจจุบันกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ คณะช่างอุตสาหกรรม สาขาช่างไฟฟ้ากำลังเชียงใหม่
คิงเด็กชายอายุ 18 ปีจากจังหวัดเชียงใหม่ นักเรียนทุนกีฬาฟุตบอลที่มีความสามารถหลากหลาย ทั้งด้านการวาดลายไทยเอกรมและการร้องเพลง คิงเคยถูกคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการร้องเพลงในรายการ TVNumber One ซึ่งทำให้เขาอยากมีโอกาสในด้านงานวงการบันเทิง คิงอาศัยอยู่กับแม่ เขาต่อสู้กับสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตกำลังใจของแม่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
King, he is a sports scholarship football player with diverse talents in traditional Thai painting and singing. King was once selected as the province representative in a singing competition on TV Number One. With his desire to pursue entertainment opportunity, he faced many challenges in life. His mother's support and encouragement and crucial in his aspiration for a better life.
MB11 กันตพงศ์ชูเชิด อายุ 18 ปี น้ำหนัก 62 กิโลกรัม ส่วนสูง 172 เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาล 2 TOA พิทยาคม
กันผู้เข้าประกวดเพียงคนเดียวที่มีภูมิลำเนาจากจังหวัดบุรีรัมย์เขาได้รับมอบหมายและความไว้วางใจให้เป็นประธานนักเรียนทำให้เขามีความรับผิดชอบในงานที่ทำและเป็นนักออกแบบจัดแจงและมีจิตอาสาเขาเชื่อว่าทุกโอกาสที่ได้ทำจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีถึงชีวิตเสมอ
Gun, the sports contestant from Buriram Province, he has appointed and encouraged to be the head of student representative. This responsibility has informed his sense of duty and volunteerism. He believes that every opportunity he seizes will bring forth better opportunities in life.
MB12 สมชาย สมสายสจวตดันแทนอายุ 19 ปี น้ำหนัก 69 กิโลกรัม ส่วนสูง 184 เซนติเมตร ปัจจุบันจบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
สมชายลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มาพร้อมกับรอยยิ้มและพลังบวก ที่ใครอยู่ใกล้เขาต่างได้รับความสุขอยู่เสมอ สมชายมีพ่อเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิต ตอนพ่อเขามีชีวิตอยู่พ่อเขาสอนว่า เวลากินให้กินเหมือนมื้อสุดท้าย เวลาหัวเราะหรือใช้ชีวิตก็ใช้ให้อย่างเต็มที่ เพราะเราไม่มีโอกาสรู้เลยว่าวันสุดท้ายของชีวิตของเราคือวันไหน
Somchai, a Thai English mixed race individual, come with a smile and positive energy that brings happiness to those around him. Somchai has a father who served as a role model in life. When his father was alive, he taught Somchai's life to live life and to eat each meal it lasts, whether laughing or living life. He taught him to do it to the fullest because we never know when our last day will come.
MB13 วิน ณัฐเมธวิไลสมสกุล อายุ 25 ปี น้ำหนัก 59 กิโลกรัม ส่วนสูง 174 เซนติเมตร ปัจจุบันประกอบอาชีพครูสอนขี่ม้า และศึกษาระดับปริญญาตรี คณะดิจิทัลมีเดีย ศิลปศาสตร์และภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
วิน ผู้สอนขี่ม้าจากจังหวัดจันทบุรี วินถูกสอนให้เข้มแข็งและมีจิตอาสาตั้งแต่เด็ก เขาสอนขี่ม้าให้กับเด็กออทิสติก จากความเชื่อของพ่อในเรื่องอาชาบำบัด มันทำให้เขารู้ว่าคนทุกคนบนโลกสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ เพียงแค่ใช้ความรักและความเข้าใจ
Win, a horse riding instructor from Chanthaburi, was taught to be a strong and artist for a young age. He teaches horse riding to autistic children, inspired by his father belief as a he is therapy. This experience has shown him that everyone in the world can change and develop with love and understanding.
MB14 บอล เจษฎาพร ชวีวัน อายุ 21 ปี น้ำหนัก 72 กิโลกรัม ส่วนสูง 185 เซนติเมตร ปัจจุบันศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
บอลนักเรียนทุนว่ายน้ำจากราชภัฏอุบลราชธานี บอลเลือกมาประกวดมิสเตอร์บุรีรัมย์ปีนี้เป็นครั้งที่ 2 หลังจากผิดหวังในปีที่แล้ว บอลไม่ยอมสละสิทธิ์จากการประกวดในครั้งนี้เพราะตรงกับการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติในวัน final ซึ่งเป็นอีกฝันของเขา บอลเลือกที่จะทำตามเสียงของใจตัวเอง ในการกลับมาครั้งนี้แม้จะสมหวังหรือผิดหวัง เขาก็ภูมิใจที่ได้เลือกได้ทำมัน
Ball, a swimming scholarship student from Ubon Ratchathani Rajabhat University, is participating in the Master Buriram contest for the second time after being disappointed last year. Bond didn't give up his plan to compete in Mr. Buriram, even though it coincided with the national team selection. He chose to follow his heart. This time, whether he succeeds or fails, he is proud and that he made the choice and pursued it.
MB15 บูม พันพิสิทธิ์วงฝัน อายุ 32 ปี น้ำหนัก 78 กิโลกรัม ส่วนสูง 181 กิโลเมตร จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัท
บูมหนุ่ม HR ผู้อบอุ่นจากเชียงราย จากคนที่ไม่เคยคิดจะห่างจากบ้านที่คุ้นเคย สู้พาตัวเองมาเผชิญความท้าทายในเมืองที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การลองก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเขา เพื่อเผชิญความท้าทายและลองทำสิ่งใหม่ทำให้เขาได้ปลดล็อกทักษะใหม่ในตัวเองที่ไม่เคยรู้และค้นพบมาก่อน
Boom, a warm-hearted HR professional from Chiang Rai, went for everything that Boom believed that his familiar home. He challenging himself in a highly competitive city by stepping out of comfort zone and facing new challenges. He unlocked and discovered new skill with himself that he never know before.
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหม ถูกใจไหมครับคุณน้าครับ ถ้าถูกใจขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม เสียวไม่เสียว <laughs> เอาละครับและทั้งหมดนี้นะครับผม คือ 15 คนสุดท้ายมิสเตอร์บุรีรัมย์ 2024 ในรอบ Swimsuit Competition
And all of this is Mr. Buriram 2024 Swimming Suit Competition by Actiff. Thank you.
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะ